กิโลเมตร
สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาฮอด วัดหยัง
วัดลังสี
วัดลังสีค่ะพี่น้อง
เอาย่อๆก่อน
อำเภอจัตุ
จตุพัก
จตุรพัฒน์
จตุพัก
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง เลี้ยวเข้ามาแล้ว หน้างาน ตามจีนี่ว่าเป็นร่องทง
เพิ่นว่า ตามจีอยู่ซ้ายมือนี่แหล้วตามจีอยู่ซ้ายมือนี่แหล้ว สิมี
ลงทุ่งนาว่าซั่นเพิ่น
สิมีไทบ้านมาต้อนรับเราบ่
จังว่าพี่น้องเลย
เห็นเขาถ่ายรูปใบแดงจึ่งๆอยู่ที่ดินแดง
ยังไรแดง
ถนนที่ดิน
ขี้ดินแดงพี่น้อง
ของ ของแสดงหมอลำน่ะแดงจึ่งๆอยู่
เอา นี่ละเห็นธงล่ะแสดงพิกัดมันนี่ธงคักๆพี่น้อง
แนมเห็นแล้วที่ดินแดง ข้างทาง
ธงร้อยเปอร์เซ็นต์ ซองทุ่งน้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอยู่ถนนบ่ค่อยสูงค่ะพี่น้องนี่
ดูได้ยังไงคุณยายอย่าคาดเดา
เมียคุณยายคาดเดา
เห็นแต่ในรูป
เนี่ยคือเป็นเนี่ยนี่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  เนี่ยนี่ทางลงพ่อใหญ่ แม่นบ่
โอ้คือสายตาไกลแท้
นี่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  มันลงไปจังไหน
ว่าไปเรื่อย รถบ่ทันเห็นจักคันสิลงไปแบบ ไหนลงไส
เตรียมท่าลงไปแล้ว
ใส่อยู่ไสลงไส หกร้อยเมตร หกร้อยเมตร
ยางอีกหกร้อยเมตรว่าซั่นพี่น้อง ไปจังได๋บัดนี้
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
น่าสิอยู่หน้าวัดบ่ อยู่หน้าวัดบ่ครับ คาดเดาบ่ถูก รถหยังรถแห่
มันรถแห่
รถแห่ สีน้ำเงินอยู่บ้านผู้ใดนี่แม่ใหญ่นี่
บ่จัก
พาหยังวะ โอ้ขึ้นเนิน ขึ้นเนินแล้วเด้วัด ก็ได้ข้างวัด
แน่ๆๆไปน่ะเพิ่นซี้อยู่ว่าปั๊บนี่
เพิ่นชี้หยังเพิ่นโบกให้ไปบ่
เออโบกให้ไปน่ะเขาซี้ไปว่าตรงไป
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ที่จั่งซี้ งาม่วงพี่น้อง
ตรงไป
แม่
จุดตะเวนตกบ้านพุ่นแล้ววะ
โอ้ยเทิงงาม่วงเทิง ต้นไม้
จ้า เพิ่นบอกว่าตะเวนตกบ้าน
ตะเวนตกบาด
อ่ะมีคนมา บอกอยู่พี่น้องอันนี้ก็คือรถแห่
โอ้รดน้ำรถแห่รดน้ำรถแห่
เอา มาแล้วมาแล้ว เออตะเวนตกอยู่ทางไหนว ตะเวนตก
ตะเวนตกมันตกทางใดล่ะตะเวน ซ้ายมือนี่ล่ะวะ ภาพว่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นั่นเด้ไฟมั้ง
บ่ว่ามันสิเข้าซ้ายนี่บ่หรือเข้าซ้ายไสข้างวัดนี่บ่
บ่น่าแม่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ตอนตอนตอนนี้ก็คือลงมาจากเอ่อ ถนนมาแล้วค่ะ มาทุ่งนาแล้ว กำลังจะทำการถอยเข้าประจำที่ว่าจะได้จอดตรงไหนค่ะพี่น้อง อ่ะพ่อใหญ่รัฐไปละ พระเอกรัฐเฮา พระเอกรัฐเฮาไปเลยพี่น้อง มึงเราสิเข้าไส เอกรัฐไปแล้วพี่น้อง โอ้ ได้ของเราอยู่ตัวละพี่น้อง อ่ะ พระเอกรัฐไปแล้ว ไปจอดนั่น ฟ้ารัด ฟ้ารัดไปอีก อ่ะ ต่อไปเป็นฟ้าโก
ไปยืนบังรถหกล้อไทยหยัง
อ่ะฟ้าโกเดินต่อ พี่น้อง ฮะ อ่ะพี่น้อง ฟ้าโก ไปแล้วพี่น้อง ออกประจำที่แล้วพี่น้อง อิหยังล่ะดัง อ่าปลาโกบ่จอดนำหมู่
ไหนยึด
ฮะ
ทางที่ได้รับก่อน
แล้วแต่
ผมมารับแค่ตอนของ ไปครับ สัญญา
เอาใส่
ใจไปเนาะ
ฮะ
ว่าน้องสาวไม่รับ
ก็แล้วแต่ ทางพญารัตน์ก็ได้ อ่ะยังบ่พอใจ บ่พอใจพี่น้อง ถอยมาแล้วค่ะพี่น้อง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่ละนี่ละพอดีแล้วเป็นไง อ่ะ มาหอดละสามคันพี่น้อง มาถึงแล้วสามคันเหลืออาจารย์นักดนตรีค่ะพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ยายมัยเขาฝากไว้ที่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ